สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ เทคนิคนี้ค่ะ ปลูกพริกแบบนี้นะคะ พริกดกมากรดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งโอ้โหพริกติดดอกออกผลดีนะคะไร้โรคแมลงมารบกวน เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ แจกเทคนิคและวิธีง่ายๆในการปลูกพริกให้ดกตลอดทั้งปีเทคนิคนี้นะแบบนี้รดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งค่ะก็คือต้นพริกของเราเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นเข่งค่ะเพื่อนๆมีเป็นกระถางแบบอื่นนะคะใช้ได้เช่นกันหรือปลูกลงดินก็ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะคะสูตรดินปลูกพริกงามนะคะปลูกอะไรก็ดกปลูกอะไรก็สวยไร้โรคแมลงนะคะเป็นดินนะคะเป็นดินร่วนหรือเป็นดินปลูกต้นไม้ของเพื่อนๆนะต่อไปค่ะเป็นทรายค่ะระบายน้ำได้เป็นอย่างดีให้รากพริกของเรานะคะแตกรากฝอยดีค่ะระบายน้ำได้ดีเนื่องจากพริกจะเป็นพืชที่มีเชื้อโรคเชื้อราเยอะมากๆนะคะใช้ทรายในการผสมดินปลูกนะคะ
ปลูก นะคะ นะคะ ทำ
ดินในการปลูกพริกนะคะดินต้องโปร่งระบายน้ำได้ดีนะคะค่ะเป็นถ่านนะคะอันดับต่อไปค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราค่ะด้วยขี้เถ้าถ่านค่ะกำจัดมดแมลงทางดินได้เป็นอย่างดีแถมยังทำให้พริกของเรานะคะดกๆนะคะลูกสวยพริกไม่เน่าพริกไม่เป็นโรคกุ้งแห้งเป็นนะคะ
ต่อไป
ขุยมะพร้าวค่ะ มะพร้าวสับค่ะแม่ก้อยแช่น้ำไว้สองคืนแล้วนะคะแล้วก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลังแล้วค่ะอันดับต่อไปนะคะเป็นขี้หมูขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่นะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นกาบมะพร้าวนะคะมีเป็นท่อนไม้เป็นเศษไม้ไผ่เป็นเศษใบไม้นะคะใช้ได้เช่นกันนะคะ
ไผ่
เข่งพร้อมแล้วนะคะถุง ค่ะเป็นถุงกระสอบแบบนี้นะคะได้เลยนะใส่ลงไปเลยค่ะกันดินไหลออกค่ะ เป็นกาบมะพร้าวค่ะนี่ครับเพื่อน เวลาเรารดน้ำต้นไม้รดน้ำไปแล้วนะคะก็จะเก็บความชุ่มชื้นเก็บน้ำนะคะไว้ที่กาบมะพร้าวนี่ค่ะเพื่อนๆมีแค่มะพร้าวสับใช้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเลยค่ะเป็นดินร่วนนะคะ ใส่ทรายลงไปเลยค่ะ ทรายเขาจะมีคุณสมบัติที่เย็นนะคะ กักเก็บความชุ่มชื้นในดินได้เป็นอย่างดีค่ะ ดินก็จะระบายน้ำได้ดีค่ะใส่ทรายลงไปเลยเท่าค่ะใส่ลงไปเลยค่ะที่ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะอันดับต่อไปค่ะ เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะคะขี้หมูขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ค่ะได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะหนึ่งขันอย่างนี้เลยค่ะเติมและธาตุสารอาหารให้ครบนะคะ
เราต้อง
เรียกว่าปลูกพริกแบบนี้นะคะพริกของเพื่อนๆนะคะ จะงามถึงสามปีเลยค่ะ
ต่อไป
เป็นถ่านค่ะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ชั้นดีเลยค่ะเขาเรียกว่าเป็นบ้านของจุลินทรีย์ค่ะมีคุณสมบัติที่เย็นแล้วเพื่อนๆรดน้ำไปนะคะถ่านก็จะเก็บความชุ่มชื้นในดินได้เป็นอย่างดีแถมก้อนๆของถ่านอย่างนี้นะคะ
นะคะ
จะทำให้ดินไม่แน่นค่ะเนื่องจากเพื่อนหลายท่านเนาะเวลาปลูกต้นไม้พืชผักไปแล้วหรือปลูกพริกนะคะถ้าดินของเพื่อนๆนะมีแต่ดินอ่ะคือไม่มีอินทรีย์วัตถุแบบนี้นะดินก็จะแน่นค่ะคือยิ่งรดน้ำต้นไม้อ่ะดินจะแน่นมากแข็งมากรากพืชก็จะไม่มีอากาศนะคะรากฝอยหากินยากค่ะใส่ถ่านลงไปเลยค่ะ
ดิน
ดินปลูกสูตรนี้นะคะไม่ใช่แต่ปลูกพริกนะคะไม่ว่าเพื่อนๆจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลผักกินใบนะคะมะพร้าวสับค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
เป็น
แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ก้อยผสมดินปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมกระถางพร้อมนะคะดินปลูกของเราค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆจะปลูกลงดินก็ใช้ดินสูตรนี้ได้เลยนะคะ พร้อมค่ะขุดหลุมตรงกลางด้วยนะคะแล้วก็ปลูกพริกของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็กะอย่างนี้นะคะวางตรงกลางอย่างนี้นะคะหมุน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  โอเค แล้วก็ยกกระถางขึ้นมา ความค่ะ ก็วางลงไปเลยจ้า
ข้อดีของเข่งนะคะเขาจะทนมากเข่งที่เพื่อนๆเห็นนี่แม่ก้อยใช้ปลูกต้นไม้มาจะเข้าสามปีแล้วค่ะ
เพื่อนขุดหลุมด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเพื่อนๆก็ไปหาแก้วเป็นแก้วกาแฟมาแบบนี้นะคะแก้วที่เพื่อนๆจะทิ้งไม่ต้องทิ้งค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ไปเจาะมาแบบนี้นะคะ อ่ะ ดูเลยนะคะเจาะเจาะที่ก้นอย่างนี้ เพื่อนท่านไหนไม่มีแก้วแบบนี้นะคะใช้ขวดน้ำดื่มได้เช่นกันนะคะนี่ค่ะ แล้วก็วางไปด้านข้างอย่างนี้เลยค่ะ จะเป็นช่องทางด่วนจะเป็นถังเป็นแก้วเก็บปุ๋ยนะคะเก็บอาหารชั้นดีให้กับต้นพริกและพืชผักของเรานะเป็นช่องทางในการเติมปุ๋ยเติมอากาศนะคะพืชจะงามได้นะคะเพียงแต่ต้องการปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆต้องการอากาศสู่รากพืชเช่นกันนะคะโดยเฉพาะพริกนี่จะเป็นพืชที่มีเชื้อโรคเชื้อราง่ายมากนะคะดินแน่นไปเหนียวไปนะคะเขาก็จะเกิดเชื้อราค่ะนี่ก็จะเป็นการระบายน้ำต้นพริกกันอย่างง่ายๆเลยแถมเรายังใช้เข่งด้วยนะคะครั้งนี้นะคะอากาศก็เข้าไปสู่ทางดินได้ด้วยนะคะลดน้ำไปค่ะน้ำก็จะไม่ขังอยู่ในดินนานใช้เข่งได้เลยมากแม่ก้อยเคยทดลองมาแล้วปลูกมะม่วงปลูกเคลนะคะงามมากๆวางช่องทางด่วนของปุ๋ยเราลงไปแล้วนะคะ
นะคะ คะ
สูตรดินปลูกของเราค่ะ โรยเลยค่ะ รอบๆเลยค่ะ ดินสูตรนี้เลยค่ะพืชงามดีป้องกันเชื้อโรคเชื้อราด้วยนะจ๊ะต่อไปนะคะเพื่อนๆโรยสิ่งนี้ลงไปนะคะผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ โรยลงไปเลยค่ะรอบๆขอบกระถางขอบเข่งอย่างนี้เลยจ้ะรอให้รากฝอยต้นพริกออกมา
ผงชูรสหนึ่งช้อนค่ะ กระตุ้นการเปิดตาดอกพริกได้เป็นอย่างดี เร่งดอกเร่งผลสุดง่าย
นั้นนะคะเพื่อนๆก็ปกคลุมหน้าดินเป็นมะพร้าวสับอย่างนี้นะคะคลุมหน้าดินเลยค่ะ รดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งก็งามทำแบบนี้เลยลืมรดน้ำขี้เกียจมารดน้ำใช้ได้เหมือนกันค่ะทุกคนมะพร้าวสับค่ะมีขุยมะพร้าวใช้ได้เหมือนกันค่ะทำเลยสูตรนี้เห็นผลจริงค่ะ โอ้แม่ก้อยปลูกมะม่วงนะโอ้โหมะม่วงนี่ปลูกในเข่งก็ได้กินนะคะมะม่วงส้มโอ มะนาวได้เหมือนกันค่ะมะพร้าวสับใช้มะพร้าวสับมี ขุยมะพร้าวใช้ได้เช่นกันค่ะไม้มงคลก็ปลูกแบบนี้ได้นะคะ และเมื่อเราปลูกต้นพริกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มารู้จักค่ะปุ๋ยที่ง่ายที่สุดที่ทำให้พริกดกเต็มต้นตลอดทั้งปีเลยค่ะเป็นน้ำสะอาดนะคะหรือเป็นน้ำต้มไข่นะคะผงชูรสค่ะกะปิค่ะ อืม ในกะปิมีฟอสฟอรัสสูงค่ะเปิดรากกันอย่างง่ายๆเลยกะปินะคะไปปลายช้อนอย่างนี้นะคะ ละลายในน้ำเลยจ้ะ เราจะให้ปุ๋ยสูตรนี้ยังไงคะแม่ขาเราจะให้อาทิตย์ละครั้งนะคะ พืชงามสวยดกกันอย่างง่ายๆไข่ต่อไปนี้ไม่ต้องทิ้งค่ะมาผสมน้ำอย่างนี้ได้เลยนะคะเราก็ตักเลยค่ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยค่ะ โอ้ทำสูตรนี้เลยค่ะพริกดกกันอย่างง่ายๆแล้วรดให้ชุ่มเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ เร่งดอกเร่งผลเร่งการแตกรากฝอย ปลูกพริกสูตรนี้นะคะไม่มีเหี่ยวนะคะเพื่อนๆค่ะแบบนี้เลย ปุ๋ยสูตรนี้นะคะเราจะใส่อาทิตย์ละครั้งนะหลายท่านจะสงสัยเอานี่แก้วอะไรคะแม่ก้อยคะแก้วเป็นถังนะคะใส่ปุ๋ยบำรุงต้นพริกของเราค่ะทำให้ดินมีคุณภาพดีนะคะดินโป่งร่วนซุยจ้าและเราก็ใส่สิ่งนี้นะคะขาดไม่ได้ค่ะเดือนละครั้งค่ะเพื่อนๆต้องใส่ไข่นะคะเดือนละฟองอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ตอกไข่เดือนละฟองจ้าตอกใส่ลงไปเลยค่ะ เปลือกนะคะก็ใส่ลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆมีเปลือกกล้วยนะคะมีเศษผักผลไม้แต่ละวันเวลาเพื่อนๆทำอาหารนะคะก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะใส่ไปในถังปุ๋ยแก้วปุ๋ยของเราได้เลยค่ะก็จะง่ายเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเศษผักเศษอาหารต่างๆนะคะก็ใช้ไข่หนึ่งฟองได้เลย แล้วก็ราดปุ๋ยลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่ใส่ลงไปเลย ป้องกันปัญหานะคะดินแข็งเวลาเราให้ปุ๋ยเนาะปุ๋ยก็จะอยู่แต่หน้าดินอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆมีช่องทางด่วนอย่างนี้เนาะเวลาเราให้ปุ๋ยอะค่ะ ปุ๋ยก็จะลงสู่รากพืชค่ะป้องกันปัญหาแก้ดินแข็งดินเป็นดานได้ด้วยนะคะ ผักเศษอาหารก็มาใส่ในช่องทางด่วนปุ๋ยของเราได้เลยค่ะ ใส่แล้วเราก็ปิดแก้วอย่างนี้นะคะนี้บำรุงแต่ต้นพริกเหรอคะแม่บำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดเลยสูตรนี้ง่ายจริงๆค่ะเพื่อนๆทำใช้เลย ต้นหอม ที่ปลูกจากรากเหลือๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็มาปลูกลงดินแบบนี้ได้เลยนะเป็นสูตรดินที่แม่ก้อยพาเพื่อนๆทำเมื่อกี้นะดินจะร่วนซุยดีมากๆปลูกผักก็ผักใบเขียวใบสวยใบใหญ่จ้ามะเขือก็จับดอกได้ดีสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไข่นะคะเพื่อนจ๋า ก็โรยที่หน้าดินอย่างนี้เลยค่ะ เราได้ชุ่มทั้งเข่งอย่างนี้เลย รดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งค่ะเพื่อนๆจ๋า ใครขี้เกียจรดน้ำนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เลย สูตรปลูกพริกแบบคนขี้เกียจค่ะสำหรับการปลูกพริกนะคะ
และสำหรับ
ปฏิเสธไม่ได้นะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆเพื่อนๆใช้สูตรไล่แมลงนะคะ สูตรนี้เลยน้ำสะอาดนะคะ ผสมกับกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่ยาพาราหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็เทสูตรนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณก้นๆแก้วนะคะแม่ก้อยก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็ฉีดพ่นที่ใต้ใบนะคะ ทุก สองสาม วันค่ะ ประมาณก้นแก้วอย่างนี้นะคะ ฉีดพ่นได้เลยค่ะ สูตรไล่แมลงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกพริกนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่พริกค่ะเพื่อนค่ะ พืชผักทุกชนิดนะคะ เราก็ไล่ มดไล่แมลงด้วยสูตรนี้เลย แก้ใบหงิกงอทำให้พริกดกเต็มต้นกันอย่างง่ายๆพ่นลงดินกำจัดแมลงทางดินได้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สูตรปลูกพริกแบบคนขี้เกียจปลูกครั้งเดียวนะคะ เก็บกินเก็บขายแทบไม่ทันสูตรนี้นะคะทำให้พริกของเพื่อนๆดกได้นานถึงสามปีเลยเป็นการใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะคะสำหรับการรดน้ำค่ะรดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งค่ะ เหมาะมากๆสำหรับคนขี้เกียจนะคะ ปลูกต้นไม้พืชผักหลายกระถางค่ะแม่ก้อยดูแลไม่ไหวนะคะเราก็ใช้เทคนิคนี้ได้เลย
เคล็ดไม่ลับสูตรปลูกพริกแบบคนขี้เกียจนะคะ สูตรนี้ทำให้พริกดกมากๆออกลูกติดดอกออกผลตลอดทั้งปี หนึ่งต้นนะคะ สามารถเก็บได้ถึง หนึ่งกิโลครึ่งเลย ไปดูผลงานด้วยกันเลยค่ะ
รับนี้เลยค่ะ พริกดกแน่นอน ดอกเพียบผลดกเต็มต้นพืชใบเขียวสวยนะคะอู้ พริกใบก้อยนี่งามจริงๆทุกคน มาลดเลยค่ะเพื่อนๆไล่หรือฉีดพ่นได้เลยนะจ๊ะ ลดให้ชุ่มเลยนะคะ ปลูกในกระถาง ปลูกในเข่ง หรือปลูกลงดินนะคะ ก็ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ลดเลย แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะ ใครปลูกพริกแล้วยังไม่ได้กินสักทีนะคะ ใช้เทคนิคและสูตรการปลูกพริกแบบนี้ค่ะรดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งพริกก็ดกสวยกันอย่างง่ายๆนะคะ ไปก่อนนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ทุกคนจะได้มีพริกนะคะ ไว้กินกันทุกบ้านทุกหลังคาเรือนเลยนะคะ ไปก่อนค่ะ